Medical Topic 4 หลอดเลือดหัวใจตีบเพราะไขมันเกาะเสี่ยงเจ็บหน้าอกหรือหัวใจวาย เจอได้บ่อยในวัย 40 ขึ้นไป โดยเฉพาะผู้ชาย และผู้หญิงวัยทอง อย่ารอให้สาย เช็คหัวใจวันนี้ เสี่ยงหัวใจขาดเลือด ถ้าสูบบุหรี่เบาหวาน ไขมันสูง ความดันสูง หรือไม่ออกกำลังกายสังเกต แน่นหน้าอกร้าวเหนื่อยง่ายเหงื่อแตก หัวใจขาดเลือดรักษาได้ กินยาทำบอลลูน หรือผ่าตัดควบคุมโรคให้ดี พยาบาลเฝ้าระวัง พักผ่อนลดเครียดอย่ารอให้สาย ดูแลหัวใจวันนี้ ดูแลหัวใจเริ่มง่ายๆ งดบุหรี่ออกกำลังกินดีตรวจปีละครั้งแค่ปรับวันนี้ หัวใจแข็งแรงตลอดไป ดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจขาดเลือดตั้งแต่รับเข้าจนกลับบ้านเข้าใจง่ายใช้ได้จริงที่ ampiindee.blogspot.com ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กรุณากดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ จากเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า